สวัสดีครับทุกคนเพิ่งกลับมาจากยโสธรนะครับ ก็ลุยเลยนะครับ นี่วันนี้มาเก็บบรรยากาศที่วัดโพธิ์ท่าเตียนให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ มี FC ถามกันมาเยอะมาก วันนั้นผมเคยมารีวิวแล้วนะรอบหนึ่ง เป็นพระกริ่งนะครับ พระกริ่งของทางวัด โพธิ์ท่าเตียนนะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ เพื่อนๆหลายคน อยากเห็นนะครับ บางคนก็ไม่ได้ดูคลิปนะครับ วันนี้ก็เลย มาอัปเดตล่าสุดนะครับว่าพระกริ่ง ที่พุทธาภิเษก บางคนจองไม่ทันอย่างนี้ครับ อยากได้ไว้บูชานะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ตามผมมาครับ นี่ครับบรรยากาศวัดโพธิ์ท่าเตียนก็คึกคักเหมือนเดิมนะครับ คนเยอะมาก เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ ในปัจจุบันนี้ ก็ถือได้ว่าไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวนะครับ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาไม่ได้ขาดสายเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น ฤดูท่องเที่ยวนะครับ บริเวณนี้จะไม่แทบจะไม่มีที่ยืนอ่ะพูดง่ายๆแทบจะไม่มีที่ยืนเพราะว่าคนเยอะมาก นี่ก็ถือว่าเบาบางอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลกันนะครับ ในปัจจุบันของวัดโพธิ์ท่าเตียนกัน นี่ครับ พระพุทธไสยาสน์นะครับ ขนาด 3 นิ้ว ราคาก็ มีตั้งแต่ 1,000 นะครับ แล้วก็ 3,000 นี่ครับด้านในนะครับ ด้านใน 3,000 นะครับ นี่ก็มีขนาด 440 เฮ้ยโอ้1,000 นะครับ 1,000 แต่เป็น น่าจะเป็น รหัส 440 แล้วก็ 439 นี่น่าจะเป็นรหัสแต่ราคาตรงนี้นะครับ ราคา 1,000 ข้างในนั้น 3,000 ขนาด 5 นิ้ว อันนี้ 3 นิ้วนะครับ ก็มี พระพุทธไสยาสน์ขนาด 9 นิ้วนะครับนี่ราคา 10,000 บาทนะครับ แล้วก็มี 15,000 นะครับ พระพุทธไสยาสน์นะครับ ขนาด 15 นิ้วแล้วก็ ขนาด 9 นิ้วนะครับ ก็มีพระพุทธไสยาสน์ขนาด 9 นิ้วชุบทองนะครับ 15,000 บาทนะ แล้วก็มีขนาด 15 นิ้วนะครับ ชุบทอง 20,000 นะครับ นะครับสวยมากนะครับ นี่ก็เป็น พิธีมหาพุทธาภิเษกเมื่อวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับ เกจิอาจารย์ก็มาร่วมพุทธาภิเษก 33 รูปนะครับนี่ทุกคนดูมีหลวงปู่ศิลาด้วยนะ หลวงพ่อวราหลวงปู่ทองใบแล้วก็หลวงปู่จือแล้วก็พระมหาสุรศักดิ์นะครับโอ้เกจิมากมายเลยนะครับนี่ เกจิมากมายเลยนะครับพระกริ่ง เปิดให้เช่าบูชาแล้วนะครับผมเคยมารีวิวให้ดูแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวนี้พามาดูอีกครั้งนะครับตามคำเรียกร้อง เป็นพระกิ่งเจ้าสัว 88 นะครับสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัดพระเชตุพน หรือว่าวัดโพธิ์ท่าเตียนของเรานี่เองนะครับนี่ ก็เป็นพระกริ่งเจ้าสัวเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่500 บาทนะครับ500 บาท แล้วก็มีเจ้าสัวเนื้อทองแดงนะครับ นี่ก็500 บาทนะครับ สวยนะครับเปิดให้เช่าบูชาแล้ว เป็นพิธีดีนะครับเกจิทั้งหมด 33 รูปนะครับมาจากทั่วประเทศเลยนี่ แล้วก็มีพระกริ่งเจ้าสัวเนื้อนวะราคา 2,000 บาทนะครับนี่ ราคา 2,000 บาทนะครับ แล้วก็มีพระกิ่ง นี่เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนี่ 5,000 นะทุกคน นี่ 5,000 เป็นพระกริ่งเจ้าสัว 88 แล้วก็ มีองค์เล็กๆด้วยนะครับนี่องค์เล็กๆ นี่พระกริ่ง น่าจะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับองค์เล็ก นี่ แล้วก็มี พระกริ่งเจ้าสัวชัยวัฒน์ชุดกรรมการ3องค์นี้ 3,000 บาท ทั้งหมด3องค์นะครับ ใครอยากได้เป็นชุดอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับเนี่ย 3,000 เนื้อเงินก็สวยนะครับเนื้อเงินจะราคาสูงหน่อยนะครับ 5,000 จะมีองค์เล็กๆด้วยนะครับ น่าจะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับ เป็นพระกิ่งเจ้าสัวเนื้อนวะก็ 2,000 แล้วก็มี เป็นพระ ชัยวัฒน์ องค์เล็กๆด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นเหรียญมหาปราบพุทธไสยาสน์เนื้อทองแดงนี้ก็100เองนะครับนี่100แล้วก็เหรียญมหาปราบพุทธไสยาสน์เนื้อทองเหลืองนะครับ100เหมือนกัน มีเหรียญมหาปราบพุทธไสยาสน์เนื้อนวะโลหะนี่500นะครับ ถ้าเนื้อนวะโลหะก็500แล้วก็มีพระพุทธไสยาสน์นะครับวัดพระเชตุพนกรุงเทพนะครับ เป็นชุดนะครับเป็นสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย นี่ 1,000 นะเป็นชุดอย่างเงี้ย ส่วนเนื้อเงินก็ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท นี่ก็คือพระกริ่งนะครับที่เพื่อนๆ FC ถามหากันนะครับตอนนี้ก็ มีวางให้เช่าบูชา อยู่ที่ ศูนย์วัตถุมงคลของวัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพธิ์ท่าเตียนเลยนะครับมาเช่าบูชากันได้นะครับ เปิดทุกวันนะครับแล้วก็มีเหรียญ รอบโลกเนื้อบรอนซ์ซาตินนะครับนี่สวยๆนะครับ ก็มีเหรียญรอบโลกเนื้อเงินซาตินนะ ราคามีตั้งแต่ 2,000 แล้วก็ 5,000 นะครับ เหรียญรอบโลกเนื้อทองเหลืองนี่ก็500นะครับ ก็ มีเหรียญรอบโลกเนื้อทองแดงซาตินนี่500นะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลของวัดโพธิ์ท่าเตียนในปัจจุบันนะครับ มีให้เช่าบูชา นี่ก็จะเป็นพระพุทธ ปฏิมากรทองเหลืองเกรด A นะครับนี่ 5,000 พระขนาดบูชา นี่ก็จะเป็นเหรียญแบบ บูชาทั่วไปนะครับ เป็นพระนอนนะครับนี่ก็มีองค์ละ 1,000 มีหลายราคานะครับมีทั้งพระเนื้อผงนะครับพระเนื้อผงเป็นชุดก็มีนี่ชุด ราคาเขาก็จะบอกไว้นะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลของวัดโพธิ์ท่าเตียนในปัจจุบันนะครับทุกคน ผมว่าสวยนะสวย ปกติแล้ววัดโพธิ์ท่าเตียนจะไม่ค่อยนำมาวางอย่างนี้นะครับตอนนี้มีให้เช่าบูชาแล้วนะครับถ้าเรามา วัดโพธิ์ท่าเตียนในปัจจุบันก็มาเช่าบูชากันได้นะครับโดยเฉพาะพระกริ่งนะครับพระกริ่งจะเป็นพิธีใหญ่นะครับเป็นพิธีมหาพุทธาภิเษกเมื่อวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับ ที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพน หรือว่าวัดโพธิ์ท่าเตียนของเรานะครับ นี่ครับเกจิอาจารย์เยอะมากโอ้มี หลวงพ่อชำนาญหลวงพ่อสมชายมาหมดเลยนะครับสายอีสานก็ มากันเยอะไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่เวิร์น นี่เกจิเพียบเลยนะครับ บรรยากาศนักท่องเที่ยวก็มาไม่ได้ขาดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ และก็คอยให้กำลังใจผมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะ พาไปชมวัตถุมงคลตามสถานที่ต่างๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ